โอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะ ก็คือเซอร์ไพรส์พี่เนม ก็คือ เส้นนี้นะนี่ เส้นนี้นะ เนี่ยเส้นนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะ เป็นรอยนะ สร้อยเส้นนี้นะคะคือจะให้พี่เนมนะคะ ก็มันไม่แพงมากอะไรหรอก แต่ว่าแบบพี่เนมไม่เคยใส่ทองเลยนะ พี่เนมไม่เคยใส่ทองเลย เส้นเนี้ยนะน้ำหนัก1 บาท ก็ตอนนี้นะคะ ราคาทอง 28,000 นะ
Oh my God!
ค่ากำเนิด 1,500 ค่าลายด้วย เอาสลิปให้ดูดีกว่า อ่ะโอเค อันนี้นะ นี่ ตอนแรกมัน 29,000 29,700เราต่อรองเขาได้ 29,450 นะคะ ตัวนี้นะคะน้ำหนักบาทหนึ่งแล้วก็วันที่ 14 เราก็จะเซอร์ไพรส์พี่เนมนะคะ นี่ สวยไหม ก็แบบผู้ชายก็ต้องใส่แบบนี้แล้วเนาะ แล้วก็เราจะจัดเซอร์ไพรส์พี่เนมทองบาทหนึ่งแล้วก็จะซื้อดอกไม้ช่อโตให้ แต่ไม่รู้ว่าเพราะว่าเราจะไปน่าจะไปซื้อของวันที่ 13 นะ เราก็จะแบบโกหกพี่เนมบอกว่า เออ เราจะไปทำเล็บนะ แล้วก็จะไปทำเล็บจริงๆ แล้วก็จะไปสั่งดอกไม้อะไรไว้นะ ให้เขาทำให้นะคะ แล้วก็แบบวันที่ 14 ก็จะให้แบบเพื่อนพี่เนมล่อพี่เนมออกไปจากบ้าน เราก็จะแบบจัดลูกโป่งอะไรต่างๆนานานะคะ มาดูตอนนี้กันดีกว่า ตัวนี้นะคะ ก็คืออันนี้นะคือสร้อยข้อมือที่พี่เนมซื้อให้ ไม่ใช่พี่เนมซื้อให้ดิ พี่เมย์ขอพี่เนมบอกว่า เออ นี่จะปีหนึ่งแล้วนะ เออ อยากได้แบบทองสักเส้น พี่เนมว่า เออ จะเอาเท่าไหร่ พี่เนมพูด พี่ก็เลยบอกว่าอยากได้ทองสักบาทหนึ่ง พี่เนมก็เลยโอเค ก็เลยพี่เนมไปซื้อให้วันนี้นะ ตัวนี้นะนี่สร้อยข้อมือพี่เนมซื้อให้นะ ถือว่าอันนี้เป็นของขวัญครบรอบปีหนึ่งนะคะที่พี่เนมซื้อให้ ตอนแรกเราจะเอากะว่าเอาสร้อยทองใช่ไหม แล้วทีนี้พี่เนมบอกว่าก็ดูสร้อยข้อมือ สร้อยข้อมือผู้หญิงมันสวยกว่า ก็เลยพี่เนมก็เลยซื้อนี้ให้ แต่ว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรหรอก อันนี้พี่เมย์ขอนะ พี่เมย์ขอให้พี่เนมซื้อให้ พี่เนมก็เลยซื้อให้ ดูดิ สวย สวยไหม เดี๋ยวใส่ให้ดู พี่ว่ามันเส้นเล็กอยู่นะ ต้องแบบพี่เนมต้องซื้อให้ 5 บาทเลยประมาณเนี้ย ทองขนม
2,000 years later.
เออก็คือตอนนี้พี่เนมมีปัญหาเรื่องของ YouTube นะคะ เราก็จะทำคลิปต่อนะ เรามาแบบมาคุยกันดีกว่าว่าเราคบกับพี่เนมตอนไหน มา เดี๋ยวเราย้อนให้ดูนะคะ เข้า YouTube พี่เนมนะคะช่อง นี้เลย เต็ง DS1 เนมนะคะ เราหาคลิปแป๊บหนึ่งนะ ถ้านั่งดูคลิปแล้วคืนเนาะ ก็คือเรามาเริ่มกันดีกว่านะ
ผมขออะไรอย่างได้ไหม
อ๋ออะไร
ขอใช้คำว่ารักวันหนึ่งจะได้ไหม ยับยั้งใจไม่ไหว ได้ ไม่ให้ฉันพูดเธอ พี่เมย์ มีได้ยินผมเปล่า
ได้ยิน
พี่เมย์ผมขอใช้คำว่ารักหนึ่งวันได้ไหมอะ
ให้ทั้งชีวิตเลย ให้ทั้งชีวิตเลย
อะไรเอ่ยอะไรพี่เมย์พูดอะไรเมื่อกี้ไม่ได้ยินไม่ได้ยินฮัลโหล
เมื่อกี้พูดว่าเนมจะมาแบก
นี่จะแบกได้พี่เมย์อะไรแบกเนมนะ
แบกอะไรแบกแรงอ่ะ
หืม พี่เมย์แบก
ห้องเนมอยู่ตรงไหนวะ
ฮะ
ห้องเนมอยู่ตรงไหน
ทำไมจะมาหาเหรอ
นี่จะโดดไปห้องเนมไง
จาก1 9 1กันนะ
โอ้
ตัว191
เพียบเลย
ไม่เห็นเลย
เพียบเลย ข้างบนหัวเพียบเลย
มองรอบๆไม่เห็นใครเลย
เห็นแต่พี่ดิ
แยกผมเล่นนะ ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ ไม่ครับพี่เมย์
ครับ
เธอน่ารักเกินกว่าใครจะห้ามใจ
สวัสดีผู้เล่น Valorant ทุกท่าน
เธอสดใส เกินกว่าใจจะควบคุม แค่เธอยิ้ม ทำให้ใคร ว้าวุ่น รู้ไหมเธอ ยังไม่พร้อมจะเอ่ยคำว่ารักกัน แต่คำนั้นมันตื่นตันจนล้นเอ่อ กลิ่นเธอหอมตอนได้ยืนใกล้ เธอ ยิ่งละลาย พี่เมย์ครับผมขออะไรอย่างได้ไหม
ก็ อันนั้นคือ EP 1นะคะ ก็ ไม่ได้คิดว่า เรา จะมา ถึงทุกวันนี้จากในเกม ก็ มาชีวิตจริง 1 ถึง 3-4 เดือนแรกคือทะเลาะกันทุกวัน
อะไรเนี่ย
อะไร ไอตัวยาจะไปไหนเดี๋ยว
ไม่ต้องมาคุยกันดูอะไรไม่รู้เรื่องดิ
จะไปไหน เดี๋ยวก็ปิดไป
คุยกันรู้เรื่องไหม
ฮะ
คุยกันรู้เรื่องไหมถามก่อน
อะไร
ไม่ต้อง
ไม่มีวันไหนดีที่จะไม่ทะเลาะ แล้วก็รู้สึกว่าเราไปกันรอดหรอ มันท้อไปหมด คุยอะไรก็ไม่ลงตัวสักอย่าง ถ้าสมมติว่า จบคลิปนี้ไป จะบอกตัวนะ ว่า ทางชีวิตอะ เขามีตัวคนเดียว ผ่านมาแล้ว ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เป็นวันที่14นะคะก็อาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะคะเพราะว่าอยู่ข้างนอกมันเสียงดังเนาะก็คือวันนี้เราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์นะก็คือจะได้นี่ลูกโป่งมาตอนนี้พี่เนมรอบพี่เนมออกไปข้างนอกไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเพราะว่าพี่เมย์เปิด snap camera ขึ้นมาแล้วพี่เนมเข้ามาเห็นพอดี ก็เลยกาออกรีบกาออกเหมือนพี่เนมจะรู้ว่าไงไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนกันก็อันนี้ก็คืออันนี้ริบบิ้นนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนพี่เนมมานะตอนนี้ ไม่รู้ว่าทำไงอ่ะ กูจะเรียงยังไงวะเนี่ยอันนี้เหรอ แล้วปิดยังไง เราไม่เคยสูบลูกโป่งแบบนี้ อันนี้เหรอทำนี้เหรอ นี่เหรอเทลงไปเลย
2,000 years later.
แต่ว่าเราจะสูบลูกโป่งก่อนนะตอนนี้ ก็มีเตรียมอุปกรณ์ก็มียางกับลูกโป่งที่สูบนะคะแล้วก็อันนี้ที่ติดไว้ติดฝาผนังนะ เราจะเริ่ม <laughs> สูบลูกโป่งกันเลย ก็เร่งรีบกับเวลานะอ๋อ ไม่ได้ทำลูกโป่งนานละอาจจะลืม แต่ก็ว่าแต่ก็จะได้ยินเสียงนะ โอ๊ย ไปแล้ว พี่เนมน่าสงสัยเนี่ยเลยว่ะ พี่เนมรู้ปะ จะรู้ปะว่าเราเซอร์ไพรส์หรือว่ายังไงคาดว่าน่าจะรู้ปะยังไงวะ ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าวันนี้พี่เนมให้แต่งหน้าให้อ่ะ ความหมายอ่ะ <coughs> ตอนนี้เราก็ได้ลูกโป่งมา นิดหน่อย <laughs> นี่ จะลกหน่อยนะ <coughs> เหนื่อย
何？
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเลย จะกล่อมเลย ลงหน้าจะหนูเกิดทาง ต้องมีกองให้ดอก เป็นเกี่ยวมือมันเลย พี่เนมกับไม่มีจังเลยปะ
ตื่นเต้นนำ
ตื่นเต้นนะมันที่ห้าไหว ต่อ
ทำใจอยู่ว่า
แต่โห
เออทำหัวทำใจอยู่
เดินถ่ายแล้ว เมื่อย
เจโร่
เป็นไง
เอาได้ที่ไหนวะ แม่ก่อน 7K
ใช่ไหมเห็นยังนะ
เอาได้ที่ไหนวะใช่ไหมกันใช่ไหมกัน
ยังแม่แท้
เฮ้ยดูนี่
มีหลายกล่องด้วย
เอ้ยนี่มัน
นี่ อุ้ยสาอยู่อันนี้มีใครไม่ได้นี่
7K อะไรครับเนี่ย
มีจนคาต่างกล่องไหมนะ
กล่องข้างหลัง
มันก็หลบแล้ว
หลายกล่อง
ไม่รออยู่ไม่รออยู่เว้ยทั้งหมดกันนี่ตัวเนี่ย รอมุม
อันนี้ เขาให้
เย็ดจ้ารัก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 กิ๊กกิ๊กกิ๊ก ก็1 ปีนะครับ
มีอะไรให้ตัวด้วยเนี่ย
อย่างอีก ได้ปะ อันนี้วะ
เอาเดี๋ยวเขาถือให้
ไม่ใช่นะใช่ไหม
ฮะนี่ไงอันเนี้ย
ไม่ใช่นั้นเหรออ๋อเหรอคนละอันเหรอเฮ้ย ป้าถุงคือเงาเนาะบอแมนหรอ เย็ดตัวซื้อตัวไหนวะ
ฮะ
แล้วพ่อบอกให้เงินทอนเหรอ เย็ดเค ซื้อตอนไหนวะ
ฮะ
ซื้อตอนไหน
อุ้ยตัวมันพันกัน
พันกันมันยัง
จากขนมซองขนม
เอาขนมข่าวบาท
ใส่ดู
ต้องถามรถตัก
ได้ไหม
ได้อยู่
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยเสีย เสีย
เสียนีม
ครับผม
มีอะไรจะพูดไหม
มีอะไรจะพูดไหม
ได้มีอะไรจะพูดไหม
พูดยังวะ เอ้า บอกยังสู
何
ว้ายว้ายว้าย เดี๋ยว ก็ ไม่มีอะไรจะบอกหรอกแค่นี้
เอา
ให้เขาพูดอะไร
อ่ะตัวก็พูดตาม
พูดว่าเป็น โอ้โหอย่างต้นหนาคนหลายคนเขินไม่มีเนาะ
เอา ปิดตาให้ก็ได้ แล้วหลับตาให้เอา
อะไร เขาบอกจะเหนื่อยเลยเนี่ย
เพื่อนแบบตัว
นี่นี่ทำอย่างเดียว
ยิ่งกลัวแบบเฮ้ยตัวรู้หรือเปล่าวะเฮ้ย
มันก็ติดเรื่องที่
เออก็ติดเก่าเรื่อง
เอาบอกแล้วมาลอยเลยเว้ยลอยบอก
บอก เออ
พ่อออกกับเพดานก็สิเป็นจุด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 
เมียนซีออก ลองออกมือแหละ
เนาะ เอาส่งวัสดุ
ยัง อืม
โอเค
ก็ยังว่า
อ๋อ
ก็1 ปีแล้วนะ ก็จะผ่านไม่ได้ก็บอกโดนนะ
หนึ่งปีหนึ่งปี ทุกคืนเลย
เออจะบอกว่ารักโซมากนะ
กอดกันนะกอดกัน
โอเค
อุ้ยเขาบอกว่าเปลี่ยนนะเขา
เอา
บอกว่าไม่เขาบอกว่าเปลี่ยนนะโอเคไหมต้นเนี่ย
ก็
นี่คือคน
เหนื่อยมากเลยวันเนี้ย
เป็นคนทำนะฮะพี่เนยไม่รู้เรื่องนะอันนี้ไม่รู้นะทุกคนนะก็ใส่แมสก็เดินมาใส่แมสเมื่อกี้นะทุกคน <laughs> เห็นกล้องถ่ายอยู่ก็เลยมาใส่แมสไว้ต้องมีอะไรแน่นอนนะ
กลัวจับได้มากเลย
ใช่ฮะอันนี้ก็เซอร์ไพรส์ของขวัญครบรอบ1 ปีของเรานะครับผมเต้
ใช่ เดือนหน้าก็วันเกิดอีก
แม่ครับเสียตังค์อย่างเดียวครับตอนนี้เงินในบัญชีไหลรัวๆๆๆเลยฮะ
งั้นไม่ต้องเก็บเอาไว้เงี้ย
แม่นะผม
เออเอาไว้นี่แหละ
อย่าไปเก็บครับตังค์ใช้อย่างเดียวฮะแล้วก็ตาย
แม่ลูกโป่งเอาไว้ตรงนี้แหละ
อืมหมายถึงรู้
ปกคลิปยังไงปกคลิปอะ ปกคลิปนี่คือปกคลิปของเรานะ
นะ
ว่าพี่เนมชอบอะไร พี่เนมก็จะตอบว่าพี่เมย์ชอบอะไรนะก็ชอบเนมอยู่แล้วนะทุกคนนะ
เอามาปิดคลิปติ
ปิดยู ปิดมาปิดกัน
ฮะ บ๊ายบาย
เคียวขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะผมก่อนที่จะจบคลิปนะทุกคนอาจจะเห็นพี่เนมแบบว่าอาจจะเห็นพี่เนมแบบหัวเราะในคลิปนะครับทุกคนคือพี่เนมเป็นคนอย่างเงี้ยแหละชอบหัวเราะไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เป็นบ้าหรือเปล่า ก็นะฮะก็ ในคลิปพี่เนมก็อาจจะเป็นเขินๆกล้องนิดนึงนะครับผมเพราะว่า เขินกล้องและเขินเพื่อนเขินทุกคนด้วยนะฮะตอนนั้นนะคลิปนี้พี่เนมก็จะมาบอกว่าพี่เนม ก็รู้สึกขอบคุณพี่เมย์นะฮะไม่คิดว่าจะทำอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนเพราะว่าพี่เมย์ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้ให้พี่เนมเลยนะครับก็เอ้ย ในคลิปอาจจะแบบดูหัวเราะบ่อยเกินไปก็ขอโทษด้วยเพราะว่าพี่เนม คนอย่างนี้แหละเขินก็หัวเราะฮะอะไรก็หัวเราะไว้ก่อนนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรขอบคุณนะฮะผมสำหรับเซอร์ไพรส์นะครับ ตอนนี้พี่เมย์เราก็ทำงานอยู่นะครับผมนะก็ stream เกมอยู่นั่นเองนะฮะอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานิดนึงนะครับผมก็ไม่ได้เข้ากล้องหรอกเดี๋ยวพี่เนมก็จะมาพูดคนเดียวนะฮะก็ขอบคุณนะฮะที่เซอร์ไพรส์พี่เนมนะฮะนี่ครบรอบ1ปีของเรานะฮะ14 ตุลานะครับผมนะครบรอบ1ปีของเรานะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณพี่เมย์นะฮะก็ ที่นั่นแหละครับผมนะก็นั่นแหละ ก็ตอนนี้เราใช้กล้องไม่ค่อยเป็นนะมันก็จะมีเปลี่ยนสีไปบ้างนะก็ นะครับผมก็ขอปิดคลิป <laughs> ก็ปิดคลิปเท่านี้ดีกว่านะครับทุกคนก็ไม่ได้ว่าบอกอะไรเยอะแยะนะเพราะว่าแค่บอกเห็นพี่เนี่ยแบบเอ้ยไม่เขินหรอไม่อะไรหรอก็คือเราเขินนะเขินนะก็เขินแล้วก็ มันเขินอะไรทุกคนนะก็ตามในคลิปเลยเราเขินก็จะหัวเราะอย่างเดียวเลยนะฮะ ก็มาบอกแค่นี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย